สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญพาเพื่อนๆมาชมป้าสมัยไลฟ์สไตล์โชว์เกษตรระยะยาวง่ายๆบ้านๆแต่ได้ผลค่ะ
คุณเอาน้ำนะ
จ้ะ
โอ้
แล้วป้าสมัยอธิบาย
ลำไยค่ะ ลำไยเอามาปลูก บางปีเขาจะดกมากค่ะบางปีก็จะไม่ดกค่ะ รสชาติจะหวานนะคะหวานกรอบค่ะ เนื้อไม่ค่อยเยอะแต่อร่อยค่ะไม่มีแมงค่ะเพราะที่นี่จะใช้ปุ๋ยหมัก ไม่ฉีดยาค่ะ มะกรูดนะคะมะกรูดพื้นบ้าน ปลูกแต่สมัยพ่อแม่นะคะแต่ลูกเขายังเล็กอยู่ค่ะ
นะเขาดู
นี่ค่ะ มะกรูดนี่ก็สรรพคุณดีนะคะถ้าเราไป
อืมงาม
ใส่ไฟย่างเนาะใส่ไฟย่างแล้วมาหมักกับผมสระไปเรื่อยๆผมเราจะดำนะคะ ขับลมก็ได้ค่ะทำอาหารก็ดี ทำบะหมี่อะไรนะเขาเรียก บะหมี่อะไรนะ อย่างนะแกงไปจากแกง
อ๋อนี่ ดูลูกมันสิคะเพื่อนๆเนี่ยถ่ายให้ดูเลยค่ะ ถ่ายให้เห็นชัดๆเลยว่ามันมันดกมากเลยนะคะต้นมะกรูดต้นนี้ โอ้โหแงน แงนดูต้นเพราะว่าต้นมันสูงแล้วก็มันดกมากเลยค่ะ มีแต่ลูกมะกรูดไม่ทราบเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าคิดว่าคงจะเห็นนะคะ เพราะว่ามันย้อนแสงค่ะ ถ่ายขึ้นฟ้าแล้วมันย้อนแสง แต่มันดกมากเลยค่ะตามที่เห็นนี้ โอ้โหมาดูฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆจะดู ให้เพื่อนๆได้ชม โอ้โห มัน มันงาม โอ้โหดกมากเลยค่ะข้างใน ใบสีเขียวและลูกมันสีเขียวมันอาจจะมองไม่ชัดก็ได้ค่ะเพื่อนๆแต่ยายเพ็ญมองชัดมากเลยค่ะ เพราะมันเยอะ เห็น นอกเครื่องนะคะว่ามันเยอะมันเยอะจริงๆค่ะมันดก โหย อืมลูก
จะกระดกอีหลีตัว
นี่ค่ะเพื่อนๆเยอะมากเลย
ดกอีหลี
ต้นใหญ่มากเลยกินเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะเนี่ย
ดกอีหลีค่ะแม่
สงสัยเอาไปขายหรือเปล่าเนาะหรือว่าไปแจก
เอาไปแจกค่ะ
แกบอกว่าไปแจกอ้าว
เวลา ค่ะ เวลามีงานวัดก็จะเอามะกรูดไปทำอาหารค่ะ
ขึ้น
ลูกนี่ก็จะไปให้ร้านเสริมสวยบางทีเขาก็จะให้ตังค์เขาไม่ให้ก็ไม่เป็นไรค่ะบางทีคนก็จะมาเก็บไปสระผม
อ๋อ เออ อืม
เอาไปย่างแล้วสระผมค่ะ
โอ
บางทีเขาก็ไปทำข้าวปุ้นน้ำพริก
้ อื
ขนมจีนไหมคะทำขนมจีนน้ำพริกก็ใครมาขอก็โอเคค่ะ
ม
บางครั้งเขาคนแก่ก็จะเดินมาขอไปทำน้ำยาล้างจาน
จ้ะ โอ
เวลามีงานวัดเขาก็จะเอาไปทำน้ำยาล้างจานเอาไปใส่แช่
้
ค่ะแล้วก็จะได้บุญด้วยล้างห้องน้ำล้างอะไรค่ะ
อืม โอ้ยเนาะ
ค่ะ
ไม่มีการขายค่ะแลกเปลี่ยนได้ถ้าให้ปัจจัยกลับมาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแกอยู่ในวัดค่ะ อยู่ในบุญตลอดค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะคะ ป้าสมัย Channel ค่ะ
ค่ะได้สตาร์
เออเออ
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นอะไร
ป้าสมัยไลฟ์สไตล์โอ้โหเยอะมากเลยค่ะนี่โอ้โหถ่ายมาหมดแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ต้นเดียวนะคะเนี่ย เยอะมากรอบต้นเลยค่ะถ่ายรอบต้นเลยค่ะ โอ้ยแกขยันมากๆเลยก็สมควรที่ลูกมันจะ ดกสมใจค่ะ ว้าย มันเยอะ <laughs> ปิติยินดีด้วย โอ้ยเก่งมากเลยแกเก่งมากเลย
ในบ้านจะมีสามต้นนะคะข้างในข้างในก็มีสองต้น
อุ้ย โอเคค่ะเพื่อนๆป้าสมัยจะนำ ชมต้นไม้ป้าสมัยแนะนำหน่อยต้นอะไรสวยจัง
อ๋อตัวไหนคะ
นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ
อันนี้โกศลค่ะ
โอ้โห โกศล
แมน
มีดอกยังกับใบมีใบยังกับดอก
โกศลตัวนี้ค่ะโกศลเขาจะเป็นสีเหลืองเขียวค่ะพอเขาโตขึ้นเขาก็จะใบหยองแหยงอย่างนี้แหละค่ะนี่ค่ะโกศลเขาจะแตกออกมาเป็นพุ่มเลยนะคะโกศลนี้จะมีหลายสายพันธุ์
โอ้
แต่ชื่อบางครั้งป้าสมัยก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าชื่ออะไรค่ะ แต่ว่ามันสวยป้าสมัยก็ชอบก็จะมาตัด ปลูกค่ะ
โอ้ยสวยงาม
สวยนะคะมีใบเขาใบเขาจะลายลายเป็นเส้นตรงกลางค่ะ เป็นต้นไม้ที่สวยแบบธรรมชาติค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็จะอีกสายพันธุ์หนึ่ง ป้าสมัยไม่ค่อยไม่มีไม่มีเวลานี่ค่ะตัวนี้มันจะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยเขาจะออกมาอย่างนี้ค่ะสวยงามมากเลย ค่ะ นี่ค่ะพอเขาโตขึ้นเขาก็จะแตกออกมาแต่นี่ยังไม่ทันโตเท่าไหร่นะคะจากข้างล่างเอามาปลูกต้นนี้ตัวนี้เลยค่ะตัวนี้เลยติดมาเพราะว่ามันจะมีหน่อเก่ามีหัวเก่าอยู่แล้วไหมเพื่อน
อ่าอันนี้บอนสี อ๋อ จ้า
จ้ะ
เออ
อ๋อค่ะค่ะได้เลย
โหป่า
เพื่อนถ่ายเลยเพื่อน
ไม้มงคลนี่ แล้วก็
หมากผูหมากเมียค่ะหมากผูหมากเมีย
หมากผูหมากเมียเพิ่นว่าหมาก
จ้าหมากแมน
หมากผูหมากเมียเพิ่นว่าเออ
ต้นหมากผูหมากเมีย
แล้วก็ต้นสับปะรดสีแล้วก็อุ้ยอันนี้เป็นลิ้นมังกรแกเอามาวางไว้อย่างนี้แกคงปลูกไม่ทันค่ะเพื่อนๆวางบนพื้น มันมันโตแล้วมันแย่งกัน แย่งกันขึ้น
เว เวลาน้อยเพื่อน
แกไม่มีเวลาค่ะ
เวลาน้อย
โหต้นไม้เต็มเลยค่ะเพื่อนๆมา มาดู
บางครั้งบางครั้งเวลาเยอะเวลาไหม
โอ้อันนี้แกติดเอาไว้เหรอ
เอามาติด ค่ะติดไว้ค่ะ
โอ้ติดเอาไว้
อันนี้เป็นพลาสติกไหมแมน
อ๋อแล้วมันก็ขึ้นอย่างนี้มันไม่ตายเนาะ
ไม่ค่ะไม่ตายพวกนี้จะเหมือนคล้ายๆพวกกล้วยไม้
โอ้
คล้ายๆกล้วยไม้แบบนี้ก็จะอยู่ได้
อ๋อไหนดู
ไปเห็นที่ไหนก็ซื้อมาติดนี่แปลกๆก็จะซื้อมาค่ะ
อ๋อกล้วยไม้ โอ้ยแกมาติดไว้อย่างนี้
ไปเห็นสวยๆก็จะติดค่ะ
อันนี้ต้นหนึ่ง แล้วข้างล่างต้นหนึ่ง
ลูกจิ๋ว ค่ะลูกจิ๋ว
แล้วแกแล้วก็อันนี้สับปะรดสีก็มามัดเอาไว้
อืม
โอ้เป็นศีลนะคะเนี่ย
ค่ะนี้นะคะต่อไม้
เป็นศีลเดี๋ยวก่อนเพื่อสมัยเดียวกันเป็นศีลนี่เป็นกล้วยไม้กับสับปะรดสีด้วยกัน ที่ตอไม้โอ้ยสวยอันนี้ก็ กล้วยไม้เหมือนกัน
มันกำลังออกดอกค่ะ
อืม
ดอกเขาจะเป็นช่อสวยใบก็ร่วงลงค่ะ
อ๋อ โอ้โหดอกมันเหมือนกับมัดโบเอาไว้เลยเนาะ
ใช่เหมือนฉัตร
ใช่ใช่สวย
เขาบอกว่าจะมีโชคมีลาภถ้าใครเอาปลูก
โอ้ยน่าเห็นไหม
ก็คงจะใช่ค่ะ เพราะว่าถูกลอตเตอรี่ไปตะกี้สองใบหนึ่งเก้าเก้า
นั่นเห็นไหม แกถูกลอตเตอรี่ไปถ้าดอกอันนี้ออกแล้วแกจะถูกค่ะ
ค่ะ
แกสายบุญแล้วแกก็ถูกลอตเตอรี่ด้วย
จ้ะค่ะ ทีนี้ตัวนี้มันเป็นรูป้าสมัยตัด แต่ก่อนนะคะ หลายเดือนแล้วล่ะตัดออก ทีนี้ก็สับปะรดสีลงนี่ค่ะ จะเป็นรูอย่างนี้นะคะ
อืม
ป้าก็ตัดแล้วก็เอาสับปะรดสีลง
อืม
จากต้นเดียวเขาก็แตกออกเป็นสองต้น <laughs> จ้ะ
เห็น เห็นประโยชน์ของ ของธรรมชาติ
ค่ะตอไม้เก่าที่บ้านค่ะ
อืม
ตอไม้เก่าก็เอามาปลูก ตอนแรกปลูกในกะลามะพร้าวไม่สวยก็เลยนี่ค่ะ
อื ม
นี่กะลามะพร้าวเก็บมาใส่ เพราะว่าป้าจะชอบธรรมชาติ
โห โหเห็นประโยชน์ของธรรมชาติทุกอย่าง
ค่ะนี่
อืม
กะลามะพร้าว
นี่ก็กะลามะพร้าวเอามาทำ
ยังไม่ได้ใส่ต้นสับปะรดสีค่ะ คือติดไว้ก่อนยังไม่มีเวลาค่ะจะใส่อยู่ค่ะ
อ๋อเตรียม
เตรียมค่ะ เตรียม
เตรียม
ค่ะเตรียมนี่รากไม้ที่เอามาจากหลังบ้านก็จะเอามาตั้งก่อน
อืม อืม